วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 2 กำแพงเพชร อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร เปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สืบสานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เฉลิมพระเกียรติองค์พระราชา กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์พัฒนาอย่างยั่งยืน และการแสดงผลงานของนักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประจำปี 2566 โดยกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ทั้ง 15 แห่งนี้ได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศ์ เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงใส่พระราชหฤทัยในการส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาของชาติ อันเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเติบโตขึ้นมาเป็นกำลังหลักในการช่วยพัฒนาประเทศชาติ เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มีพระราชประสงค์ให้กระจายการศึกษาสู่พื้นที่ทุรกันดารห่างไกล เพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่เหล่านั้นได้มีโอกาสรับการศึกษาเท่าเทียมกัน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดตั้งโรงเรียน ทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และโรงเรียนที่อยู่ในชนบทห่างไกลจากการคมนาคมไม่สะดวก จำนวนทั้งสิ้น 15 แห่ง